สวัสดีค่ะ วันนี้วันธนาเพชรแดงได้ นำข่าวมาอ่านให้ผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังข่าวของสยามถึงบรินิวค่ะ ค่ะวันนี้เป็นการเปิดเผยสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ในประเทศไทยประจำ วันอาทิตย์ 14 กุมภาพันธ์ 64 นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรม ควบคุมโรคประจำวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 64 ระบุว่าขณะนี้ยังคงต้องจับตา สถานการณ์การแพร่ระบาดที่จังหวัดปทุมธานีและจังหวัดตากค่ะ โดยที่จังหวัดปทุมธานีพบผู้ติดเชื้อในตลาดพรพัฒน์สะสม ทั้งหมดเลยนะคะ 175 คน ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังลุยตรวจค้นหาเชิงรุกอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับสาเหตุผู้ติดเชื้อจำนวนมากนั้น เนื่องมาจากการที่ผู้ค้ามีการเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆค่ะ อีกผลคือจากการตรวจสอบโครงสร้างของตลาดพบโครงสร้างหลังคาต่ำเตี้ยค่ะ ตรงกลางตลาดมีอากาศ ไม่ถ่ายเทประกอบกับ อาจเกิดอาการที่ผู้ค้ารวมตัวกัน แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันค่ะ และไม่ยอมสวม หน้ากากอนามัยในขณะ ที่กำลังสืบหาที่มาที่ไปขณะเดียวกัน ยัง พบว่ามีผู้ค้าที่มี ความเชื่อมโยงกับตลาดดังกล่าวเดินทางไปพื้นที่ต่างๆ 8 จังหวัดค่ะ มีดังนี้ค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ นครนายก กรุงเทพ เพชรบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และอ่างทอง และแพร่ค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดเอาเชื้อ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่จัดเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ประสานขอรับการตรวจค่ะ ค่ะ ต้องระวังกันมากเลยนะคะ ช่วงนี้เชื้อโควิดเนี่ย ก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่ค่ะ ผู้อ่านข่าวก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะ ก็กลัวนะคะ น่ากลัวค่ะ การรักษา ก็ ทรมาน นะคะ ยังไงก็ ช่วยกันดูแลตัวเองแล้วก็ อยู่ระยะห่างค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ